N G N G Only Channel ครับ เปิดบอทถ่ายรูปไป
ปล่อยบอทเป็นเกมเลย
แอร์เลส Custom ครับ ความแรงน่าจะประมาณ สี่ร้อย นะครับ วันนี้คอนเทนต์พิเศษฮะ เราจะเล่นเกมชิงเก้าอี้ชิงฐานอะไรอะไรกันเนี่ยครับ เดี๋ยวมาลองดูว่าจะเป็นยังไง
พี่เขาลงยังไม่หมดเลยนะ
ผูกไหนพี่ผูกไหน
อธิบายกฎหน่อย เฮ้ย สู้ได้ไหมนะฝั่งนู้นอะ ตัวจี๊ดๆอยู่ฝั่งนี้หมดเลย
ฝั่งนี้สิจะสู้ฝั่งนู้นได้หรือเปล่า พี่ดาไปไหนอะพี่
เดี๋ยวว่าจะเข้ารถบัส
งั้นผมไปฝาเอาขวาเอาขวา เก้าอี้อะไรอะ
มันจะมีเก้าอี้อยู่ข้างวัดฝั่งนั้น เห็นในบังกี้บังเกอร์ต่ำๆตรงนั้นไหม
อ่ายางนะ
เออ เราต้องเข้าไปข้างในแล้วเอาบังกี้เอาเก้าอี้แล้วเอากลับมาตรงนี้ให้ได้สามตัว ไม่มีไม่มีหมดเวลาเก้าอี้อยู่ตรงนั้นนะครับ
ยกโยนออกได้ไหม
ยกได้ชูได้อะไรก็ได้หมดเลย
แล้วที่เหลือผมลากเก้าอี้ไปแต่ผมไม่เอากลับนี่ได้ป่าวะ
ไม่ได้ เราก็ไม่ได้แต้ม เราโดนยิงตรงไหนเก้าอี้วางไว้ตรงนั้น โดนยิงตรงไหนเก้าอี้วางตรงนั้นนะ
เก้าอี้ข้างในมันมีกี่ตัว
ข้างในมีห้าตัวซ้อนกันอยู่ใช่ครับ
ให้ได้สามตัว เขาเหมือนกันเขาก็จะเอาสามตัวเหมือนกัน
ตอนนี้สนามแรมนะครับ อัปเกรดสนามน่าจะสมบูรณ์แล้วนะครับ บังเกอร์มาครบทุกที่แล้ว เยโด ยิมมากลาง ยิมมากลาง โอ้หลายสนามนี่เดี๋ยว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  สอนมาแล้วสอนมาแล้วสอนมาตรงกลาง นี่มาแล้วนะนี่มาแล้วนะ
ไอ้กัปตันอยู่ข้างหลังเนี้ยพี่ หลัง โอ้ยโดนโดนไปแล้วน้องโดนไปแล้ว
ไอ้เหี้ย ซอมบี้ว่ะ
โดนโดนโดน
กติกาเกมนี้นะครับ ผู้เล่นจะต้องเข้าไปชิงเก้าอี้ที่อยู่โซนกลางนะครับ ฝั่งไหนชิงได้สามตัวก่อนจะเป็นฝ่ายชนะ กติกาตายเกิดเนี่ย unlimit ก็น่าจะสนุกดีนะ
ผมจะเข้าไปเล่นในนู้นได้ป่ะพี่ ขวาเขาขึ้นสุดแล้วนะ โดนโดนโดน
ดันขึ้นหน่อยครับเขาเอาเก้าอี้ไปแล้ว
ไอ้เหี้ยรถแม่งสูง จบเกมแล้วเหรอ จบเกมเหรอ เอาจบเกมแล้วเหรอ โอเคฮะนี่คือจุดที่วางเก้าอี้นะฮะ ไอ้ห่ากูเอาแต่คนอย่างเดียวเลย
มีใครบ้าง
วิ่งไม่ทันพี่เดี๋ยวผมไปขวาให้
ขวาใช่ไหมพี่พี่ต้าไม่ต้องเล่นโซนนอกก็เล่นโซนในอย่างเดียวเลยพี่
เล่นแค่
อ่า
เนี่ยเล่นหน้าบังเกอร์นี้อย่างเดียวกันไม่ให้เขาขึ้นมา ซี แซด ก็พอครับด้านขวา
อ่า
เก้าอี้วางอยู่ตรงไหน
นี่นี่นี่ตรง coffee อะรถบัสเลยติดรถบัสเลยอยู่ในบังเกอร์
อยู่ในรถบัสหรืออยู่
ไม่อยู่ข้างนอกรถบัสฝั่งเราอยู่บังเกอร์ใช่
งั้นถ้าอยู่ฝั่งเราอ่ะทิ้งคนไปอยู่หลังบัสได้ไหมมันมีมุมบังให้เขายิงเข้ามาไม่ได้เปล่า
ฝั่งนู้นยิงได้
ฝั่งนู้นยิงได้
ฝั่งตรงนั้นอะ
ฝั่งสกัมยิงได้
ฝั่งนู้นเขายิงถึง
งั้นขอเจแปนอ่ะสองคนข้างในคนข้างนอกคนครับแล้วก็พี่ต้าคุมคนไปด้านขวาเลยพี่
ใช่ เดี๋ยวผมอยู่ตรงนี้
เอาให้สูงที่สุดเท่าที่เราจะทำได้แต่ว่า safe safe ตัวไว้
มาร์คคุมซ้ายนะ เออ เอ็ม พี ห้า อย่าให้เขาขึ้น เอช เค เออเออนั่นแหละอย่าให้เขาขึ้นสีส้ม
ใครใครจะไปซ้ายบ้าง
ดูดูสองทาง
ซ้ายซ้ายใช่ไหม
ผมไปคู่พี่วุฒิ โดนโดน
ไอ้เหี้ยปืนแม่งเหิน ไอ้เหี้ยเซ็ตลูกไว้ไกลเกิน ตีนนั่นมีไหม
มา เอาเก้าอี้ไปแล้วเอาเก้าอี้ไป
เกิดเกิด
เราอยากเราเอาทิ้งมันไว้ทางนี้พอ
เกิดเกิด ตรงไหนพี่พี่วุฒิ
เข้าไปเร็วเข้าไปเร็วนั่งหน้าเตา เอาตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว ตอนเด็ด
ตอนนี้เราได้เก้าอี้มาสองตัวแล้วนี่
เข้าไปชิดแล้วเข้าไปชิดแล้ว มีอะ เด็ดเด็ดเด็ดไอ้กัปตัน ไอ้กัปตันเด็ดแล้วนะ
ไอ้เหี้ยลูกแม่งเขิน
พี่เอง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  น้อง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 โทษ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 
ไปเร็วไหวเปล่า ช่วยยืนตำแหน่งหน่อยเร็ว
ไอ้เหี้ยผมทำทำเพื่ออะไรวะเนี่ย เหนื่อยก็เหนื่อย นี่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  เหรอ
ยิ้มเรา เอาเหยื่อไว้รอพวกนั้นดีกว่า
ได้
ใครอ่ะพี่
กัปตันขึ้น
ตันไปไหน ใครขวาบ้างครับขอคนขวาหน่อย
ถ้าอยู่ซีแซดอะยาวๆเลย
โอเคแจ๋ว
ยังไงก็ได้ตัดแล้วก็อ่า
แก๊งนี้ขวาให้เหรอขอบคุณมากเลยจ้า ขวานะ เอช เค อยู่ได้ครับ หลังบ้านมีที่ยืนปะวะ
ไม่มี
เหรอไปดูก่อนไป
พวกตัวเนี้ย
รอบนี้เป็นเกมเดธแมทนะ ตายเกิดเนี่ยภายในสามนาทีแรกนะ ผมนี่เดินชิว ไอ้สัตว์เอ้ยมัวแต่มองไอ้เหี้ยมัวแต่เดินเล่น เดินในหม่งโลกเลยกู เอ ยู จี มาแล้ว เออใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งออกดูก่อนดิอย่าเพิ่งออกไว้ดูเขาก่อน เวลาออกอย่าเพิ่งเอาผุยสาไป เฮเคตัวนี้มีนะ เวลาออกอ่ะเชิงงกหน้าไปดูก่อนแล้ว แล้วมีไม่มีเออ ตอนนี้เขาเล่นเขาเล่นคนนั้นอยู่ พออย่างเงี้ยเรามีโอกาสที่จะวิ่ง
บีเจระวังหลังบัสนะ
ไอ้ไนท์มาแล้วตาไนท์มาสิบสองนาฬิกาแล้ว นั่งต่ำข้างในโอเคอยู่ซ้าย ไอ้สีเนี่ยสีแดงข้างหน้าเราเนี่ยตรงๆเลยตัวนึง
อ่า
นั่งอยู่ฝั่งนู้น
บังเกอร์จะล้ม
ซ้ายถึงไหนยิม ซ้ายถึงไหนซ้ายอ่ะ มีป่ะ บ้านแดงน้ำเงินนี่นะ ซ้ายมีทีแซดไหม โหลด ครับ ฮะ เฮ้ยเคนายพวกเราใช่ไหมพวกเราพวกเรา เคนายพวกเราเคนายพวกเรา ฮะ หลังโลไหน ไม่ใช่พวกเรา ไกลๆเลยใช่ไหมไม่ใช่พวกเรายิงได้เลย
เฮ้ย มีตัวนะพี่วุฒิยิงผมมาจากข้างหน้า โอเคโอเค
หลังโลข้างหลังนู่นนะมี
หาหา ไม่เห็นพี่เกิ่งผมไม่เห็นเลยมุมผมไม่ได้พี่ ได้บ้านลูกกวาดไปหนึ่ง ฮันนี่
ซ้ายมาครับอยู่ต่ำ ซ้ายซ้ายซ้ายผมซ้ายผม ซ้ายผมนะ บ้านเขียวไม่แน่ใจออกไปยังผมยิงเขาแล้ว ไอ้เหี้ยเอ้ยแลกอีก แม่งเอ้ย
เอ้ยนิ้วแตก
โทษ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 
เอ้ยกลัวเลือดเลย
เฮ้ย
เฉียดไปนิดเดียวใช่ไหม เฉียดแขนใช่ไหม
เออ จังหวะเข้าแล้วไง แม่งปิ๊กมาดูเฮ้ย
เจ็บไหม
นี่ก็ล่อหลังหัวหลังหัวผมเลย